Wing Loong II หรือ อวิงลอง2 คือหนึ่งในโดรนติดอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของจีนในยุคปัจจุบัน ได้รับการออกแบบและผลิตโดยบริษัทเฉิงดูแอร์คราฟต์อินดัสทรีกรุ๊ปเพื่อรองรับการปฏิบัติการทางทหารในหลากหลายรูปแบบ ทั้งการลาดตระเวนการโจมตีภาคพื้นดิน และภารกิจเฝ้าระวังในพื้นที่ยุทธศาสตร์ Wing Loong II ถูกออกแบบให้มีความสามารถในการบินได้นานหลายสิบชั่วโมงต่อภารกิจ โดยสามารถบินต่อเนื่องได้ถึง 32 ชั่วโมง และทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 370 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยขนาดลำตัวที่ใหญ่กว่า Wing Loong รุ่นแรก มันจึงสามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง 12 ลูก โดยติดตั้งบนจุดแขวนอาวุธใต้ปีกทั้งสองข้าง หนึ่งในจุดเด่นของ Wing Loong II คือระบบตรวจจับและควบคุมที่ทันสมัย ซึ่งประกอบด้วยเรดาร์ SAR กล้องอินฟราเรด กล้องมองกลางคืน และเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายแบบอิเล็กโทรออปติก สิ่งเหล่านี้ทำให้โดรนสามารถปฏิบัติภารกิจทั้งกลางวันและกลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอาวุธ Wing Loong II รองรับขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นหลายชนิด เช่น AR-1 Blue Arrow 7 และระเบิดนำวิถี FT9 เหล่านี้ล้วนถูกออกแบบมาเพื่อการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินอย่างแม่นยำ โดยใช้ระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์หรือ GPS ช่วยลดความเสียหายข้างเคียง และเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ Wing Loong II ยังสามารถควบคุมผ่านสถานีภาคพื้นในระยะทางไกลถึง 1,000 กิโลเมตร และหากเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมจะสามารถปฏิบัติภารกิจได้ในระยะไกลยิ่งขึ้นอีก เหมาะสำหรับการใช้ในเขตทะเลทราย พื้นที่ภูเขาหรือเขตชายแดนที่เข้าถึงยาก ในปัจจุบันโดรน Wing Loong II ได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในแถบตะวันออกกลาง เช่น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซาอุดิอาระเบีย และอียิปต์ รวมถึงบางประเทศในแอฟริกาที่ได้จัดซื้อมาใช้งานในภารกิจลาดตระเวนชายแดน และต่อต้านกลุ่มก่อการร้าย จุดแข็งของ Wing Loong II ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งจากตะวันตกอย่าง MQ-9 Reaper ของสหรัฐอเมริกาทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการกำลังทางอากาศแต่มีงบประมาณจำกัด จีนมุ่งมั่นในการพัฒนาอาวุธไร้คนขับอย่างต่อเนื่อง Wing Loong II จึงเป็นตัวแทนของยุทธศาสตร์ใหม่นี้ ด้วยเทคโนโลยีที่สามารถใช้งานได้จริงในสนามรบ และมีความสามารถใกล้เคียงกับระบบของชาติตะวันตก โครงสร้างของโดรน Wing Loong II เป็นแบบปีกตรง Straight Wing และมีหางรูปตัววีช่วยให้สามารถบินได้นานและประหยัดเชื้อเพลิง ใช้เครื่องยนต์แบบเทอร์โบพรอปซึ่งสามารถบรรทุกน้ำหนักได้สูงถึง 400 กิโลกรัมรวมถึงน้ำหนักของระบบตรวจจับและอาวุธที่ติดตั้ง การที่จีนสามารถพัฒนาโดรนติดอาวุธระดับนี้ได้ด้วยตนเอง ไม่เพียงแค่สะท้อนถึงศักยภาพด้านวิศวกรรมเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความสามารถในการแข่งขันในตลาดอาวุธระดับโลก โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากตะวันตก แม้จะมีคำวิจารณ์เรื่องความแม่นยำของระบบควบคุมและความทนทานในสภาพอากาศสุดขั้ว แต่จีนก็ยังคงพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ๆของ Wing Loong อย่างต่อเนื่องทั้งในด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์การควบคุมผ่าน AI และการเพิ่มประสิทธิภาพด้านอาวุธ ปัจจุบัน Wing Loong II ยังถูกใช้ในการฝึกนักบินควบคุมโดรน และถูกนำไปใช้ในภารกิจร่วมกับกองกำลังทางบกและทางทะเลเพื่อสร้างภาพรวมของสนามรบในรูปแบบเครือข่ายข้อมูลแบบเรียลไทม์ โดรน Wing Loong II จึงไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่เป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนโฉมการทำสงครามยุคใหม่ ที่มุ่งเน้นความแม่นยำความเร็วและความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตของนักบิน และ